เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan ซันนี่ครับ ซันนี่ b15 ครับกับราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถยังสวยอยู่เลย แม็กสวย ยางดอกดีใช้ได้ยาว สีสันเดิมบางครับ เจ้าของดูแลอย่างดี เจ้าของแต่งไว้สวยๆครับ ทนุถนอมมาก ดูจากการดูแลดูจากรูปทรงรถแล้วนะครับ เจ้าของดูแลไว้อย่างดีเลย แอร์เย็นครับ ใช้งานได้ทางไกลสบายครับ ได้ปกติดีครับ ไม่มีปัญหา น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ความร้อนไม่ขึ้น ภายในก็ยังสะอาดครับ เบาะหุ้มหนัง แผงคอนโซลด้วย สวยๆ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า สวยสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ แผงคอนโซลเข้าชุดกันเลยนะครับ สวยๆครับ ห้องเครื่องก็สะอาดเดิมบางเช่นกัน สะอาดสะอ้าน คานหน้าบางๆ รูน็อตยังกลม ไม่มีรอยชนหนัก ราคาย่อมเยานะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สวัสดีครับ